กลับมาอีกแล้วนะคะกับวิดีโอหนีพ่อไปช้อปปิ้งนะคะแม่หนีไปช้อปปิ้งได้ของมาหลายอย่างมากเลยค่ะแล้วก็ที่เด็ดมากก็คือแม่ไปเจอ pop it จิ๋วเป็น pop it จิ๋วๆหลายอันมากเลย เป็นอันเล็กๆเล็กๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูของชิ้นใหญ่ๆก่อนดีกว่าเริ่มด้วยอันนี้ค่ะอันนี้เห็นแล้วกรีดกราดมากเลยอะ่ะแม่ไปเจอมาแล้วกำลังลดราคาอยู่ด้วยนะคะคือดูอย่างเงี้ยเป็นกระเป๋าที่เป็นกล่องกระดาษแข็งๆโป๊ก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 นี่นะมีหูหิ้วด้วยแล้วข้างในเขาบอกว่ามันคือเครื่องเขียนต่างๆนานานะคะซึ่งแม่ตอนซื้อมาลดราคาเยอะมากลดมากกว่าครึ่งอ่ะทีนี้เราจะมาดูของข้างในกันค่ะตอนแรกที่เห็นนะคะสะดุดตาเลยก็คือกล่องน่ารักมากอ่ะแต่ว่าอยากให้มีสีชมพูแต่เขาไม่มีนะคะมีแต่สีฟ้าเพราะว่าเป็นท้องฟ้าแล้วก็มีก้อนเมฆมีสายรุ้งด้วยเปิดเลย เว็บ อะไรเนี่ยตรงนี้เป็นดินสอสีนะคะตัวด้ามเป็นสายรุ้งดินสออันเนี้ยเป็นแบบมีหลายๆสีในแท่งเดียวอะค่ะดูที่หัวดินสอนะ เห็นไหมคะคือจะมีหลายๆสีเขียนไปเรื่อยๆสีก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะทั้ง10แท่งเหมือนกันหมดเลยอุ๊ยอันนี้ซื้อแล้วแบ่งเพื่อนๆได้นะเนี่ยแล้วก็ปากกาแบบนี้นะคะเป็นหมึกเจลสีตามฝานะคะก็มีสีม่วงฟ้าเขียวเหลืองส้มชมพูแล้วก็มีกระดาษโน้ตเป็นกระดาษโน้ตนะคะหน้าปกข้างหน้าน่ารักดีแล้วข้างในก็เป็นโพสต์อิทนะคะเป็นกระดาษที่ส่วนด้านบนเป็นกาวเวลาเขียนก็ไปแปะๆได้นะมีกระดาษหลายสีเลยนะคะตรงนี้คือยางลบกับกบเหลาดินสอ นี่2อันมีชั้นล่างอีกค่ะ ข้างล่างมีปากกาแบบนี้ค่ะถอดข้างบนไปเสียบข้างล่างได้อย่างนี้นะคะให้มา2แท่งไม้บรรทัด ทุกอันก็จะเป็นสีธีมเดียวกันนะคะสีฟ้าแล้วก็มีรุ้งอะไรอย่างนี้นะแล้วก็สมุดโน้ตที่เป็นกระดาษขาวแล้วก็ไม่มีกาวนะคะอีก1อันมีปากกาอุ๊ยอันนี้สวยแม่ชอบนี้สุดเลยอ่ะอันนี้เป็นปากกาลูกลื่นนะคะข้างบนอ่ะเป็นคริสตัลหลายๆสีสวยมากเลยข้างล่างเป็นสีชมพูอมม่วงนะคะเดี๋ยวลองเขียนสีว่าเป็นยังไง อุ๊ยหมึกสีน้ำเงินนะคะหมึกเจลอุ๊ยเขียนดีด้วย อันนี้แม่ชอบอันนี้แม่ชอบแล้วก็มีที่เหลือนะคะตรงนี้ก็คือเป็นสีเมจิก7สีนะคะ2ชั้นนี้ก็เอาออกมาได้นะคะแล้วก็เราก็สามารถเอากล่องนี้ไปใส่ของเวลาไปไหนมาไหนได้นะใส่กระดาษใส่สมุดโน้ตใส่ปากกาดินสออะไรอย่างนี้นะแล้วก็พกพานะคะหรือว่าจะใส่ตุ๊กตาใส่ของเล่นก็ได้แม่ชอบมากอันเนี้ยต่อไปนะคะ2สิ่งนี้แม่ตั้งใจซื้อมาเพื่อใส่ในบ้านตุ๊กตา บ้านตุ๊กตาน้องแฝดสามนะคะมาดูที่อันนี้ก่อน อันนี้จริงๆแล้วอะบ้านน้องแฝดสามแม่มีเตาแล้วนะแต่ว่าที่เนี่ยแม่ชอบเพราะมีตู้เย็นเป็นตู้เย็นขนาดนี้ซึ่งพอดีพอดีกับน้องตุ๊กตาแฝดสามของแม่นะคะซึ่งตู้เย็นของเล่นปกติที่แม่มีอ่ะมันจะไซส์ใหญ่อ่ะเหมือนไซส์ขนาดที่เล่นกับตุ๊กตาบลายนะคะเพิ่งจะได้เจอไซส์เล็กที่เหมาะกับน้องแฝดสามของแม่นะก็เลยเอามานะคะนอกจากตู้เย็นแล้วอ่ะเขาก็มีไมโครเวฟด้วยแล้วก็มีหม้อหุงข้าวด้วยแล้วก็หม้อทำกับข้าวนะก็ขนาดแม่ว่าพอดีพอดีนะคะอันนี้ก็เดี๋ยวจะไปใส่บ้านตุ๊กตาต่อไปกล่องนี้ค่ะกล่องนี้ก็ประมาณเป็นตู้กาชาปองนะคะแต่ว่าเป็นกาชาปองลูกเล็กๆนี่ดูสิน่ารักอ่ะแล้วก็น้องมินเซตพอดีเลยเห็นไหมตัวประมาณตู้เนี้ยเดี๋ยวจะได้เอามาเล่นในละครบลายด้วยนะคะลูกกาชาปองนะคะที่เขาให้มาข้างในอะค่ะจะเป็นรูปผลไม้ต่างๆอันนี้เป็นรูปส้มแล้วก็มีพวกผลไม้อื่นๆนะคะแอปเปิ้ลแตงโมเชอร์รี่อะไรแบบนี้นะทีนี้เราลองมาใส่ดีกว่า ใส่ลงไปเลย อุ๊ยเขามีฐานของกาชาปองด้วยนะคะเรายังไม่ได้วางบนฐานเดี๋ยวต้องวางบนนี้ก่อนแล้วก็มีเหรียญให้มานะคะ6เหรียญข้างบนมีป้ายมาให้เราติดด้วยแต่ว่าลูกกาชาปองน้อยจังเลยแม่อยากได้เยอะกว่านี้พอใส่เข้าไปแล้วดูหลงเหลงอะเรามาลองหมุนดูว่าสำเร็จหรือเปล่านะคะ หยอดแล้ว ออกมาแล้วค่ะลูกที่ได้ก็คือกีวีนะคะแล้วถ้าเราไม่ใส่เหรียญเราจะหมุนได้ไหมอะลองดูนะคะ วิหมุนไม่ได้ หมุนไม่ได้ค่ะต้องใส่เหรียญจริงด้วยเอ้าถ้างี้ถ้าเหรียญหายเล่นไม่ได้นะเนี่ยต้องเก็บเหรียญดีๆนะคะต่อไปค่ะเรามาถึงของสนุกของเราแล้วนะคะก็คือ pop it จิ๋วนี่อันนี้มี3ปุ่มนะคะซึ่ง pop it เนี้ยจะเป็นพวงกุญแจห้อยๆแม่ชอบมากเลยอะขนาดกำลังดีนะห้อยกับกระเป๋าได้แล้วก็เวลาเราเบื่อๆนะคะก็หยิบมาเล่นกดไปกดมาทีนี้มาดูว่าแม่มีลายอะไรมาบ้างนะคะเอาอันที่ไม่จิ๋วเท่าไหร่ก่อนนะคะอันนี้สวยมากเลยอ่ะอันนี้คือยูนิคอร์นสีชมพูโหถูกใจสุดคือด้วยความเป็นยูนิคอร์นก็น่ารักอยู่แล้วนะคะแล้วก็สีหวานมากอ่ะดูสีเล่นเป็นยังไง แต่ละปุ่มของเขานะคะจะเป็นลายยูนิคอร์นแล้วตัวพวงกุญแจเขาก็จะให้ตะขออันนี้มาด้วยเดี๋ยวใส่เลย1อันแล้วนะคะต่อไปสับปะรดอันนี้คือสับปะรดปกติอันนี้คือสับปะรดพิเศษคือมีหลายสีนะคะน่ารักจังดูสิอันแค่เนี้ยจากปกตินะคะ pop it จะอันประมาณเท่านี้นะกับตอนนี้เราไปอันนี้นี่เรามีน้องเล็กมาแต่ไม่ใช่น้องเล็กจิ๋วอันนี้เป็นน้องกลางสับปะรดทั้งสองอันนะคะตรงที่ตุ่มๆอ่ะ ก็จะเป็นลายเหมือนกันเลยคือเป็นลายสับปะรด ให้ตะขอมาเหมือนกันค่ะเดี๋ยวแม่ใส่ไว้เลยลองมาจิ้มดูนะคะว่าจิ้มแล้วเป็นไง อันนี้จะเบากว่าอันนี้จิ้มง่ายกว่านะคะอันนี้จะหนึบกว่านิดนึงสองอันนี้จะหนึบกว่านิดนึงนะต่อไปอันนี้เมื่อกี้ดูไปแล้วเนาะอันนี้ชิ้นแค่นี้เองนะคะแต่ตุ่มใหญ่คือตัวตุ่มเนี่ยจะใหญ่กว่าพวกนี้ต่อไปเรามาดูน้องเล็กจิ๋วดีกว่า ตอนนี้นะเราก็จะมี4ขนาดนะคะก็คือขนาดยักษ์นะคะใหญ่สุดรองลงมาก็คือขนาดนี้รองลงมาอีกก็เป็นขนาดนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดูขนาดนี้อันนี้น่ารักจริงๆอ่ะชอบมากเลยอะค่ะคือแม่ชอบทรงหัวใจนะอยากได้หัวใจที่เป็นสีชมพูแต่ตอนไปซื้อไม่มีอ่ะมีแต่หัวใจสีม่วงแล้วสีชมพูก็มีแต่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะก็เลยเอามาเป็นแบบนี้อันนี้5อันที่แม่เอามาสี่เหลี่ยม2อันหัวใจ2อันสีส้มกับสีม่วงแล้วก็กลมๆ1อันสีเหลือง2อันนี้มีทั้งหมด9ตุ่มนะคะแต่อันนี้ต้องตุ่มไม่มีลายอะไรนะเป็นเกลี้ยงๆนะคะ อ๋อ อันนี้ก็เบาๆเหมือนกันอันนี้สัมผัสคล้ายๆยูนิคอร์นนะคะจะเบาๆหัวใจมีทั้งหมด6ตุ่มอันนี้ก็เบาๆเหมือนกันค่ะเมื่อกี้มีอันสับปะรดอะที่หนึบกว่าอันอื่นนะคะกลมๆมีอยู่7ปุ่มนะคะเหมือนกันเลยกับหัวใจแล้วก็สี่เหลี่ยมนะคะคือเบาๆแล้วก็ไม่มีลายตรงที่ตุ่มๆนะคะอันน้องเล็กเนี่ยทั้ง5อันน่ะตัวพวงกุญแจเขาจะเป็นโซ่สีเงินน่ารักเนอะดูสิเอาไปห้อยกระเป๋าอะแล้วเวลาเพลินๆหยิบมาก็หยิบมาเล่นได้โซ่เหมือนกันหมดเลยนะคะโซ่สีเงินเหมือนกัน เรียงลำดับขนาดให้ดูกันอีกทีค่ะหลังจากออกมาจากถุงนะคะ3 4ตอนนี้เรามี4ขนาดแล้วนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าชอบวิดีโอแบบนี้ก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะแม่จะมาทำให้ดูกันอีกนะวันนี้แม่ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ